ค่ะสำหรับกิจกรรมเด่นโรงเรียนวิถีพุทธของโรงเรียนวัดสารนาถธรรมารามนะคะ กิจกรรมแรกมีชื่อว่าออมวันละนิดชีวิตสดใส เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนนะคะ รู้จักการออม สอดคล้องกับอัตลักษณ์โรงเรียนวิถีพุทธในหัวข้อ รู้จักออมถนอมใช้เงินและสิ่งของค่ะสำหรับการออมในที่นี้นะคะ จะมีสมการการออมของโรงเรียนเราก็คือ รายรับลบเงินออมเท่ากับรายจ่าย นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องรู้จักออมเงินก่อนที่จะนำไปใช้จ่ายทำให้นักเรียนสามารถวางแผนการใช้จ่ายเงินได้นั่นเองนะคะสำหรับโรงเรียนของเรานะคะ ก็สามารถออมเงินได้ตั้งแต่ ห้า บาทเลย และโรงเรียนของเราก็จะใช้นักเรียนของโรงเรียนวัดสารนาถธรรมารามเป็นเจ้าหน้าที่ในการรับฝากเงินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมของออมวันละนิดชีวิตสดใสมีขั้นตอนยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นธนาคารโรงเรียนนะคะ ที่เด็กนักเรียนเนี่ยนะคะ จะมารับสมุดบัญชีเงินฝากเพื่อนำไปออมในช่วงเช้าค่ะ วันนี้มีใครจะฝากไหม วันนี้ฝากเพลงนี้นะ น้องเป็นไรเปล่า ไม่เป็นไรแล้วไม่เจ็บแล้ว แต่ว่าสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ธนาคารโรงเรียน ซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนวัดสารนาถธรรมารามกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เจ้าหน้าที่จะรับกล่องสมุดติดปีกการออมนะคะ ของนักเรียน โดยจะมีสมุดบัญชีที่นักเรียนทำการฝากเงินในช่วงเช้า และนำมาตรวจนับจำนวนเงินว่าตรงกันหรือไม่ค่ะ
ศุภกร จุนเจียง ฝากเงิน ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
เมื่อตรวจเช็คจำนวนเงินที่ตรงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่คนถัดมา เพื่อทำการคีย์ข้อมูลและปรับสมุดธนาคารโรงเรียนให้กับนักเรียนค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนปรับสมุดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยจะนำสมุดเงินออมใส่ในกล่องกลับเช่นเดิมนะคะ เพื่อรอให้นักเรียนห้องเรียนนั้นเนี่ยมารับคืนไปและนำไปฝากเงินในวันถัดไปค่ะ
นี่พวกเธอทำสมุดบันทึกความดีกันหรือยังอ่ะ ยังไม่ได้ทำเลย งั้นเราเอามาทำกันเถอะ แล้วเราจะมาเขียนอะไรกันดีล่ะ
อ๋อ นี่ไงที่เราช่วยน้องป ห้าที่หกล้มหน้าธนาคารอ่ะ อืม ได้ อีมเซ็นให้หน่อย งั้นเธอเซ็นให้เรา
อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาพูดคุยกันนิดนึงเนาะนักเรียนทุกคนมีสมุดบันทึกความดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่ะแล้วนักเรียนคะใครทำสมุดบันทึกความดีมาบ้างยกมือขึ้น อ๋อทำกันหมดทุกคนเลยอ่ะเอามือลงค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนออกมาเล่าเนาะว่านักเรียนทำความดีอะไรไปนะที่เขียนไปในสมุดบันทึกความดีใครอยากออกมาเล่าหน้าห้องคะยกมือขึ้นโอเค โอ้โหเดี๋ยวครูเลือกนะเดี๋ยวครูเลือกเอาเป็นใครดีอ่ะน้องเนยแล้วกันน้องเนยออกมาเล่าหน่อยค่ะเอาปรบมือเพื่อนหน่อย อ่านี่เป็นสมุดบันทึกความดีของเนยนะคะไหนเนยลองเล่าให้เพื่อนๆฟังซิว่าเนยได้ทำความดีอะไรมาคะ
คือว่าเมื่อวานมีน้องคนหนึ่งเขาจะเอาสมุดบัญชีธนาคารไปฝากที่ธนาคารค่ะ แล้วน้องเขาหกล้มหนูก็เลยไปช่วยเหลือน้องค่ะ
น้องหกล้มใช่ไหมคะอ่ะแล้วใครอยู่กับเราคะตอนนั้น
มี ธนาคารค่ะ
อ๋อเพื่อนอยู่ด้วยใช่ไหมคะธนาคารใช่ไหมอ่าใช่นะคะในนี้เพื่อนก็เขียนมาว่าช่วย นะคะคนเอ่อช่วยน้องที่หกล้มนะคะ ชนาการก็เซ็นรับรองมานะคะ ว่าเนยได้ทำจริงอ่ะแล้วเนยรู้สึกยังไงที่ได้ช่วยน้องรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีค่ะรู้สึกมีความสุข
รู้สึกดี อ่ารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขน่าชื่นชมไหมคะนักเรียนอ่าน่าชื่นชมอ่านักเรียนคะปรบมือให้กับเนยหน่อยค่ะขอบคุณมาก ค่ะสำหรับกิจกรรมสร้างจิตสำนึกบันทึกความดีนะคะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมและจริยธรรม สร้างพฤติกรรมที่พึงประสงค์ให้กับผู้เรียน ซึ่งสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนวิถีพุทธนะคะ ในหัวข้อโฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึกเช่น ความรู้สึกที่ได้ทำความดี และอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ ก็คือนักเรียนครูและผู้บริหารมีสมุดบันทึกความดีค่ะ โดยนักเรียนนะคะจะมีสมุดบันทึกความดีทุกคนนะคะรวมไปถึงครูและผู้บริหาร แต่ละคนนะคะก็จะทำความดีในทุกวันโดยเขียนวันที่และรายละเอียดที่นักเรียนได้ทำความดี รวมไปถึงช่องสุดท้ายนะคะ ก็คือจะมีผู้รับรองนะคะ โดยจะเซ็นชื่อนะคะกำกับว่านักเรียนได้ทำความดีอันนั้นแล้วจริง ๆ ค่ะ